สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่ เมื่ออาร์เซนอลต้องโรเตชั่นตั้งแต่ต้นฤดูกาล สนับสนุนโดย ที เอ็น หนึ่งหกแปด รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า สาม หก สอง สี่ หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู เอ็ม บี อี อาร์ สี่ สอง สอง สี่ อาร์เซนอลครับเปิดตัวสวยงามกับชัยชนะเหนือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมประเดิมฤดูกาลนี้ครับ ตามต่อมาด้วยการถล่มลีดส์ยูไนเต็ดขาดลอยครับ ก่อนที่นัดล่าสุดจะพ่ายให้กับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลแบบต่อสู้ได้อย่างสนุกสนานเลยครับ แต่ปัญหาสำคัญที่กำลังเผชิญก็คืออาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลัก อาร์เตต้าต้องแก้ไขด้วยการโรเตชันเพื่อสร้างความสมดุลภายใต้การวางแผนเสริมทัพที่เตรียมตัวมาอย่างดีในซัมเมอร์นี้ ปัญหาที่เริ่มมองเห็นใน สาม เกมที่ผ่านมาครับ หนึ่งเลยก็คือการที่เกมรุกนั้นขาดความหลากหลาย แผนการขึ้นเกมยังต้องพึ่งพาการเปิดบอลจากด้านข้างเป็นหลัก และมันก็ไม่ได้ผลชัดเจนครับ ขาดการเจาะเข้ากลางเพื่อสร้างความแตกต่าง โอเดการ์ดที่มีอาการบาดเจ็บมายาวนานยังไม่อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด และนี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญครับ การที่ทีมนั้นไม่มีแกนหลักอย่างกัปตันชาวนอร์เวย์รายนี้อยู่ในสนาม อีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่มีมิดฟิลด์ที่สามารถพาบอลทะลุหรือเล่นบอลเร็ว เพื่อดึงแนวรับคู่แข่งออกจากตำแหน่ง การขาดหายไปของบูกาโย่ ซาก้า คือสิ่งนี้คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากว่า ความดุดันในเกมรุกนั้นหายไปอย่างเห็นภาพชัดมาก เกมสวนกลับยังคงเชื่องช้าครับ โดยเฉพาะการตัดสินใจของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ที่แม้จะมีความเร็ว แต่ก็เสียจังหวะเพราะเลือกที่จะจ่ายหรือยิงไม่เด็ดขาด ความไม่มั่นใจที่ขาดหายไปของเขากลายเป็นหนึ่งในปัญหา ที่ตัวเขาเองนั้นก็น่าจะรับรู้และต้องเร่งพัฒนาครับ หากต้องการเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ฟอร์มตกลงอย่างเห็นได้ชัด บทบาทน้อย ไม่กดดันคู่แข่งเหมือนแต่เก่าก่อน ตรงกันข้าม หากเทียบกับตำแหน่งเดียวกันอย่างเลอันโดร ทรอสซาร์ที่ทำได้ดีกว่า ในบทบาทที่จะลงมาเชื่อมเกมและจบสกอร์ ควรได้รับโอกาสที่เป็นตัวเลือก ต่อจากเอเซ่นะครับ ในขณะที่มาร์ติเนลลี่น่าจะกลายเป็นตัวเลือกอันดับสามในตำแหน่งปีกซ้าย อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตัดสินใจของมิเกล อาร์เตต้าที่ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามครับ การเปลี่ยนตัวที่มักจะเกิดขึ้นช้าหลังทีมเสียโมเมนตัม ทำให้กลับมาแก้เกมได้ยากและก็ไม่ทันการ เรียกว่ากว่าจะแก้ไขก็กลายเป็นว่าสายเกินแก้ การที่เขายึดติดกับตัวจริงหน้าเดิมแม้บางคนจะฟอร์มตกลง แต่ก็ยังได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกมรุกนั้นไม่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อครับที่ทำให้แฟนบอลเริ่มกังขาในฝีมือ และการให้โอกาสไปต่อของมิเกล อาร์เตต้า อีกหนึ่งเรื่องคือปัญหาในตำแหน่งกองหน้าครับ วิกเตอร์ โยเคเรสที่ยังดูไม่เข้าระบบ หรือจะพูดอีกในหนึ่งก็ต้องบอกว่าระบบนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อตัวเขาเช่นกัน สามเกมที่ผ่านมาโยเคเรสแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมนะครับ แม้ว่าเขาจะวิ่งสู้ฟัดวิ่งอย่างหนัก ทำงานเยอะ แต่ว่าเขาเองนั้นรอบอลในแดนหน้ามากกว่าลงมาเชื่อมเกม ตัวเขานั้นวิ่งเพรสซิ่งอย่างเต็มที่เลยครับ แต่ว่ามันทำให้ทีมนั้น ไม่ส่งผลลัพธ์ที่เคยมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ สามเกมที่ผ่านมาเหมือนเล่นกันสิบคน ตรงนี้อาจจะดูพูดเกินจริงไปหน่อย แต่ในความเป็นจริงแล้วเราเห็นภาพเดียวกันนั่นก็คือตัวเขานั้นวิ่งอย่างโดดเดี่ยวในแดนหน้า และเหมือนเป็นผู้เล่นที่อยู่นอกแผนของมิเกล อาร์เตต้า ส่วนบทบาทของเอเบเรซี่ เอเซ่ครับควรจะต้องเริ่มต้นให้ชัดเจนกว่านี้ เพราะเห็นได้ชัดว่าเมื่อเขาลงสนามเขาแสดงทักษะให้เห็นถึงการเลี้ยงกินตัวการกล้าเล่นกล้าเสี่ยง ถึงเวลาที่ต้องเป็นตัวจริงแล้วครับหลังจากนี้เพื่อเพิ่มมิติในการเจาะเกมจากกลางสนามที่อาร์เซนอลนั้นขาดหายไป พื้นที่ในเกมรุกทางฝั่งซ้ายจะกลับมาอันตรายอีกครั้งถ้าเขาปรับตัวกับทีมได้โดยเร็ว ส่วนการโรเตชันและการใช้ดาวรุ่งครับนักเตะอย่างอีธาน เอ็นวาเนลี่ควรถูกใช้งานเร็วกว่าเร็วกว่าที่ผ่านมา เพื่อเติมพลังและความสดใหม่ อย่างแม็กดาวแมนครับในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลถูกส่งลงมาในนาทีสุดท้าย น่าจะช้าเกินไปที่จะคาดหวังให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับอีธาน เอ็นวาเนลี่ครับที่ตอนแรกคิดว่าน่าจะได้ลงสนามในวันที่ไม่มีมาร์ติน โอเดการ์ดอีกหนึ่งปัญหาสำคัญก็คือทีมแพทย์และก็โค้ชฟิตเนสครับมันเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะที่บาดเจ็บทีตั้งแต่ฤดูกาลเพิ่งเริ่ม จุดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าระบบการซ้อมการฟื้นฟู มีปัญหาแล้วครับ ความฟิตของนักเตะที่ไม่เต็มร้อยทำให้หลายช่วงของเกมนั้นขาดความดุดันและเล่นช้าลง หากไม่ได้รับการแก้ไขอาจทำให้ฤดูกาลนี้ทีมอาจจะมีนักเตะใช้ไม่เพียงพอทั้งๆที่วางแผนกันมาอย่างดี แนวทางการแก้ไขก็อย่างที่บอกไปครับทางซ้ายควรจะเป็นเอเซ่ได้แล้ว การโรเตชันนักเตะ ที่ฟอร์มไม่ดีก็ควรจะเอาออกไปบ้าง การเล่นเกมรุกควรจะต้องดุดันและรวดเร็วมากกว่านี้ครับ นี่คือหนึ่งในปัญหาสำคัญที่อาร์เซนอลต้องใช้การโรเตชันหลังเพิ่งผ่านเกมมาเพียงแค่สามนัด นักเตะตัวหลักครับอย่างไคฮาแวร์ต บูกาโย่ ซาก้า และเบนไวท์ ทำให้อาร์เตต้าต้อง ให้โอกาสคนอื่นลงสนามบ้าง คำถามที่แฟนบอลถามว่าซื้อโนนี่มาดูเอเก้มาทำไมครับ ตอนนี้กำลังได้รับคำตอบ แม้เขาอาจจะยังโชว์ฟอร์มไม่ดียังไม่ถึงหรือเทียบเท่ากับบูกาโย่ ซาก้า แต่ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความพยายามที่จะคุกคามคู่แข่งได้เป็นอย่างดี การขาดหายไปของไคฮาแวร์ตก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาครับ เพราะกองหน้าคนใหม่อย่างยูเคเรสยังไม่เข้าระบบของทีม ส่วนในด้านที่ดีก็คือยูเนียนทิมเบอร์ที่ทดแทนเบนไวท์นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เกมลุกได้เกมรับดุดัน แต่ที่น่าหนักใจเพิ่มเติมหลังจากเกมล่าสุดก็คืออาการบาดเจ็บของกองหลังคนสำคัญอย่างวิลเลียมซาลิบา นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมอาร์เซนอลจึงจำเป็นต้องเสริมทัพให้ครบทุกตำแหน่ง และมันกำลังแสดงให้เห็นแล้วครับว่าการป้องกันนี้ถูกเตรียมตัวมาก่อนที่ซีซั่นจะเริ่มต้น ถูกแก้ไขแบบนี้ในทุกฤดูกาลนะครับ ในทุกซัมเมอร์ ขาดตรงไหนเติมตรงนั้น จนถึงวันนี้ครับ เชื่อว่าในแต่ละตำแหน่งมีผู้เล่นที่ support กันอย่างน้อยสองคนต่อหนึ่งที่ ที่เหลือก็คือรอลุ้นครับ ให้ทุกคนนั้นปรับตัวให้เร็วที่สุด เพื่อจะพาอาร์เซนอลทีมนี้กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ หลังจากรอคอยมายาวนานแสนนาน สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงในฤดูกาลนี้ครับ คือการโรเตชันของอาร์เซนอลมันทำให้ทีมนั้นมีความหวังกว่าหลายฤดูกาลที่ผ่านมา จากฤดูกาลก่อนเราลองเปรียบเทียบดูก็ได้ครับว่าในวันที่มันขาดเดแคลน ไรซ์ต้องใช้ใครเล่น ในวันที่มันขาดโอเดการ์ดจะต้องปรับตัวอย่างไร หรือวันที่ไร้บูกาโย่ ซาก้า วันนี้ครับทุกตำแหน่งนั้นมีตัวแทนมาแบบใช้คำว่าคาดหวังได้ ถึงศักยภาพในการลงไปเล่นแทนกันและกันของแต่ละคน ขาดลาย่ามีเกป้า ขาดไว้มีทิมเบอร์ ขาดซาลิบา มีมอสเกล่า ขาดเดแคลน ไรซ์วันนี้มีเมริโน ไม่มีโอเดการ์ดก็มีอีธานเอ็นวาเนลี่ ไม่มีซาก้าก็มีโนนี่มาดูเอเก้ ทางฝั่งซ้ายที่ฟอร์มตกอย่างมาติเนลลี่หรือทอสซา วันนี้มีเอเวริซี่เอเซ่ ในขณะเดียวกันอาจต้องให้เวลาโยเคเลสปรับตัวครับ แต่นี่คือขุมกำลังที่อาร์เซนอลสร้างมาเพื่อลุ้นแชมป์ และจะเปลี่ยนจากคำว่าลุ้นแชมป์เป็นแชมเปี้ยน คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ หากคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ